สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม และวันนี้เรามาอยู่ในแบบ Gym League นะครับ และแบบนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นคนออกกำลังกาย แต่ตอนนี้เรากำลังอ้วนแผกอยู่ ซึ่งเราก็ต้อง apply ไปเลย ผมไม่แต่งตัวนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่แล้ว เฮ้ย ตื่นมา อะไรอะ โอเค โอเค วิ่ง โอ้โห วิ่งขึ้นรถโรงเรียนไม่ทัน คือเราอ้วนเกินนะ ตอนนี้ เฮ้ย เสียดายเลย ทำไมเราไม่ใส่เสื้อนะ โอเค วิ่งกลางสายฝน เหมือนพระเอก MV อ่าฮะ มาที่โรงเรียนแล้ว ผมว่าต้องโดนบูลลี่แน่เลย โดยไอ้เจ้าพวก3ตัวนี้ นี่ไงว่าแล้ว อันนี้ชอบบูลลี่คนอื่นนะครับ นิสัยไม่ดีเลย โอเค เอานั่งก็นั่งไม่ได้ติดพุง เดี๋ยวต้องรอผมกล้ามใหญ่ก่อน เดี๋ยวมาแก้แค้น โอ้โห โดนบูลลี่คนน่าสงสารเลย โอ้ เดิน โอเค ยังไม่เปลี่ยนตัวเองนะครับทุกคน นี่ไง เห็นยิม โอเค เราได้รู้ story ของตัวเราแล้ว ทุกกล้าม นั่น โอเค เราเดินมา อ่ะฮะ คุยกับไอ้เจ้าหมอนี่ โอเค เราเจอกันครั้งแรกนะ โอเค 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 ไม่ คุย อะไรอ่ะ มันคือยาอะไรทุกคน โอเค โอ้ คลิก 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 โอเค เป็นไง คือเราโดนบูลลี่ เราต้องออกกำลังกาย มา แล้ววันหนึ่งเราจะไปแก้แค้น เฮ้ย รู้สึกว่าพุงหายหรือเปล่า พุงหายครับทุกคน ตอนนี้ เหนื่อย เหนื่อย แล้วก็ ติดต่อ quest มี quest ด้วยเหรอ โอเค เรารับ quest เสร็จแล้วก็ไปต่อ เอา <laughs> เดี๋ยว มัน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันไม่มีส่วนอื่น ถ้าเกิดผมเล่นเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นยังไงวะ มันจะไม่สมส่วนไหม โอเค อุ้ย ลุงเข้ม โอเค ซื้อ 50 ดอลลาร์ ช็อกโกแลต เพื่อเติมพลังงาน ผม ต้องยกบาร์ มียกบาร์ไหม นี่ไง ยกบาร์ สร้างหลังหน่อย โอเค อันนี้คือเลนฮักก่อนที่จะได้รับพลังแกมมานะทุกคน เออ เริ่มมีพลังแล้ววะ เนี่ย เราเล่นส่วนหลังนะทุกคน ตอนนี้ หลังเราเริ่มมีละ เป็นไง โอเค ผมว่าผมต้องเล่นหน้าท้องหน่อยแล้วล่ะ อ๋อ โอเค ผมขอเล่นหน้าท้องก่อน เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่กล้ามส่วนอื่น ไม่มีหน้าท้องเลย โอเค เล่นหน้าท้อง เฮ้ย เดี๋ยวดูตูดคนข้างๆดิ โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง เพิ่มได้ด้วย โอเคเห็นลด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 ก่อนเหนื่อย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  เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆวิ่งนะ โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป เราต้องเพิ่ม stamina เพื่อจะทำให้ไม่เหนื่อยง่าย โอเค วิ่งไปวิ่งไป อันนี้คืออะไรออร่าโอ้ออร่ามีใส่ออร่าด้วยเหรอ ซึ่งออร่าโคตรแพงแล้วทุกคน อ๋อ มันจะบวก stat ด้วย โอเค spin เหรอ เดี๋ยวลอง แพง ผมไม่มีหรือมันต้องใส่โค้ด ผมไม่รู้เดี๋ยวผมไปมาใส่ ผมขอออกกำลังกายก่อน ตอนนี้ผมกำลังฟิต ผมมีพี่ข้างๆเป็นไอดอล ซึ่งเหมือน stamina ตอนนี้เราเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ เราสามารถเพิ่มความเร็วได้ไหม โอเค เรายังเพิ่มไม่ได้ โอ้ยเหนื่อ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 ย นี่ ทำไมหุ่นมันแปลกๆจังเลยโกคู <laughs> เฮ้ยคนนี้พี่เอาไม่ออร่าเลยวะล่ะ คือเมื่อไหร่เราจะได้ไปแก้แค้นนะ แต่ก็ไม่น่าแก้แค้นใครหรอก ผมว่าน่าจะตลกมากกว่า ลอง15 Robux ไป ปึ๊บ ผมลองครั้งหนึ่งก่อน เพื่อ test ระบบ ซึ่งผมได้ โอเค common ดีมาก ผมไม่ไหวละ ขอหน่อย ขอสักหน่อย 5 spin ไป โอเค ตุ่ม เราจะได้อะไร โอเค common อีกแล้ว และใครที่กำลังนั่งดูคลิปนี้อยู่ก็ ถ้าเกิดไม่กดไลค์ก็ขอให้เกลือเหมือนผมนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย 1% มา เป็นไปได้ ผมสุ่มเล่นอีกแล้วกัน เหลืออีกตั้ง 3 รอบ โอเค ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่ ดีเลยอะ ถ้าเกิด mythic มานี่สุดยอดนะ ตอนนี้เรามีระดับ Legend มันคูณ 1.8% เลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย